ต่อไปนะครับเป็น EP 7 นะ เรียกว่า สูตรตั้งเสาครับ ตั้งเสาคืออะไร เมื่อกี้เราได้ทำ หน้าเหลืองเต็มแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะตั้งเสา ตั้งเสาคือการทำให้ สีเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งมุมเนี่ยส้มๆน้ำเงินน้ำเงิน แดงแดงเขียวเขียวเนี่ย เป็นครบคู่ถ้าเราบิดดีๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยส้มๆน้ำเงินน้ำเงินเขียวเขียว นี่ครับแดงแดงเนาะครบนี่เรียกว่าตั้งเสานะเนี่ยตั้งเสาก็จะเป็นอย่างนี้นี่คู่นี้ นี่บิดให้ดูให้รู้ว่ามันเป็นสีต่างเห็นไหม ได้เห็นไหมสีตรงที่นิ้วชี้นิ้วกลางไม่เห็นจิ้มเนี่ยคือเป็นสีเดียวกันสีเดียวกันเนี่ยถ้าเราบิดดีๆปุ๊บมันก็จะเป็นสีเดียวกัน ทั้งหมดนะนี่คือการตั้งเสานะครับตั้งเสาเห็นไหม สีส้มๆเขียวๆเนี่ยครับแดงๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเราบิดดีๆปุ๊บ มันจะเป็นเสาคือพูดง่ายๆว่าทำเสาให้ถูกก่อนตั้งเสาก่อน ส่วนนี้เรียกว่าถูกตั้งเสานะครับมาดู กันอย่างนี้เห็นไหมเขียวส้มไม่ใช่นี่น้ำเงินน้ำเงิน แปลว่าเรามีอยู่คู่หนึ่งอยู่คู่หนึ่งน้ำเงินได้ ดูซิอันนี้มีไหมแดงเขียวไม่ใช่ส้มส้มส้มใช่ เห็นไหมเราก็จะมี อยู่ คู่หนึ่งอันนี้ล่ะอันนี้ ส้มแดงเขียวส้มน้ำเงินน้ำเงิน ตรงละ ก็จะมีเห็นไหม ส่วนอันนี้อันสุดท้ายที่แยกไว้ก็คือเห็นไหมส้ม แดง เขียวน้ำเงิน แดงส้ม น้ำเงินเขียวอันนี้เป็นตัวอย่างของ เรียกว่าไม่มีเสาเลยสักเสาเดียวคือไม่มีคู่เลยอ่ะหาคู่ไม่ได้เลยอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ การที่ทำมีสองเสาให้เป็นสี่เสา ทำยังไงนะครับโอ้ดูสูตรอ่ะพอมาดูสูตรมี x ด้วยมี d 2ด้วยคือเราไม่รู้จักเลยแต่เดี๋ยวไปจะค่อยๆสอนนะไม่ยากไม่ยาก ตำแหน่งแรกก่อนเลย เราจะต้องเอาสี ที่เป็นคู่กันเนี่ยสีเสาสองเสาที่มันได้แล้วเนี่ย เอาไว้ด้านขวามือดีนะถูกขวามือนะครับ วิธีการหมุนนะมาดูที่การจับก่อน ให้เอานิ้วชี้ กับนิ้วโป้งหนีบมุมนี้ไว้ มุมเสานี้ไว้เสาฝั่งใกล้เราเข้าไว้นะครับ แล้วปกติเราจะจับอย่างนี้เนาะข้างหน้าข้างหลังเนาะ x คือการมาจับนิ้วโป้งจับสีขาวแล้วนิ้วกลางจับสีเหลืองแทนนี่คือ x นะครับ นี่คือ x นะ ต่อไปจะหมุน R2 กับ R2 กับ D2 ดูนะ ดูนะ ก็คือดูดีๆนะครับหมุนปั๊บแล้วก็บิดอย่างนี้ อีกรอบหนึ่งนะ นิ้วโป้งกับนิ้วโป้งชนกันเห็นไหมนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหมุน มาเห็นไหมให้มันอยู่ด้านนี้แทนนี่คือ R 2กับ D 2เสร็จแล้วปุ๊บมาจับ R U R ทวนนะครับก็คือ R U R ทวน เห็นไหมครับสองพันนั้นมานี้มาเป็น D 2ก็คือหมุน D 2หมุนชั้นล่างแหละแล้วก็เป็น R U ทวน R R U ทวน R นะครับ เสร็จแล้วก็เป็น X ก็คือการกลับเอาเหลืองชี้ฟ้าเหมือนเดิม เราก็จะได้เห็นไหมเขียวเขียวแดงแดงอ่ะฝาไปถูกแล้วก็น้ำเงินน้ำเงิน ส้มส้มเห็นไหมเราก็ย้ายฝั่งละเราจะได้ ต่อไป นี่อันนี้น้ำเงิน พอดีตรงกลางมันถูกแล้วก็ไม่เกี่ยวหรอกเราเอาแค่ตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่ถ้าเราจับแล้วปุ๊บมันได้หมดทั้งสีด้านไม่ต้องทำแล้วนะเพราะว่าถูกแล้วให้ข้ามไปได้เลย แต่ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ให้ทำไปข้างขวาเหมือนเดิม ทำให้ดูรอบนะครับ x จับอย่างนี้ก่อนนะ x คือการเปลี่ยนกิฟจากข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ให้เอาหมุนสีเหลืองไปด้านหลังแล้วสีขาวมาข้างหน้าแล้วจับด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วกลางแทน แล้วหมุน R D 2ปั๊บปั๊บเห็นไหมนิ้วโป้งมาชนข้างล่างแทน มาที่2 R U R ทวน R U R ทวน แล้วก็หมุน D 2ก็คือหมุนชั้นล่างเนี่ย 1 2 ทีอ่าฮะแล้วก็ R U ทวน R R U ทวน R เสร็จปุ๊บ X การ X ทวนก็คือการยกเหลืองขึ้นมาสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วก็จะได้ส้มส้มเขียวเขียวอ้าวส้มส้มเขียวเขียวแดงแดงน้ำเงินน้ำเงินเห็นไหม เอาอีกสักอันนึง ก็เหมือนกันดูนะครับ น้ำเงินอันนี้ไม่ใช่น้ำเงินที่เหมือนกันคู่นี้ไว้ฝั่งขวา นิ้วชี้นิ้วโป้งนะจับแบบนี้นะ เป็นกิฟนะเป็น x ก็คือเอาสีขาวมาข้างหน้าเรานะ แล้วก็หมุนนิ้วโป้งจากมุมบน มูฟมาอยู่มุมล่างเห็นไหมไม่ต้องปล่อยมือนะ เห็นไหมไม่ได้ปล่อยมือนะเห็นไหม ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ R U R ทวน R U R ทวน D 2ปุ๊บ แล้วก็ R U ทวน R R U ทวน R X ก็คือการยกเหลืองขึ้นมาสีฟ้าเหมือนเดิมมันก็จะได้ ส้มๆเขียวๆแดงๆน้ำเงินน้ำเงินแบบได้แล้ว ทีนี้ มาอันสุดท้ายเล่นให้ครบเลย ก็คืออันเนี้ยไม่มีเลยไม่มีเลยก็ไม่ยาก เอาอันไหนสักอันหนึ่งอ่ะไว้ฝั่งขวาก่อนแล้วก็ทำเหมือนกัน จับอย่างนี้จับอย่างนี้หมุนเหมือนเดิมแล้วกันนะแล้วก็ R U ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหม จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้สีคู่มาคู่หนึ่งเห็นไหมก็คือส้มๆนี่แหละ ส้มก็ได้ปุ๊บแล้วเราก็ทำ สูตรอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ เราก็จะได้ เหมือนกันเมื่อเราได้ทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะได้ตั้งเสาเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปจะจบแล้วนะ เหลือสุดท้ายแล้ว สุดท้ายง่ายมาก สู้ๆนะครับ